เฮ้ยใครจะกินกาแฟกูเลี้ยง มา
ท่านเรวัชบอกว่าใครจะกินกาแฟท่านเรวัชเลี้ยงครับนานๆนานๆทีครับนานๆที
ไม่
นานๆ
เดี๋ยวใครจะกินลูกไปสั่งกิน แล้วบอกว่านักข่าวเดี๋ยวผมจ่ายตังค์เอง มึงรู้ไหมเอาเงินที่ไหนมาเลี้ยง
ที่ไหนครับ
ไอสัตว์รายได้จาก YouTube นี่กัน ไม่ใช่ TikTok ไม่เอา
ท่านเรวัชเดี๋ยวนี้เป็นยูทูบเบอร์ <laughs> ไปครับ
TikTok เนี่ยมันแฟนคลับเราให้ไง
ท่านเรวัชเอาเวลาจะมีเวลาทำงานนะครับ
ไม่ก็ทำนี่ไงพอประชุมโซมพอพักเบรกกูก็ไลฟ์ YouTube มาเนี่ย แล้วมึงรู้นะได้เดือนเท่าไหร่
ครับ
ทายดิ
แสนนะ
เกิน
เกิน
ไม่ถึงว่าไก่ห่าพอเลี้ยงกาแฟมึงก็แล้ว
โอ้โห
พอเลี้ยงข้าวเลี้ยงกาแฟ เฮ้ยไอ้หนูใครไปสั่งก่อนได้เลย
ไปกันนะครับไม่ทันแล้วไปแล้ว
มันมีเอสเปรสโซ่อะไรต่ออะไรนะมึงเอาให้ถูกที่สุดนะ ไปกินกาแฟเฮ้ยพอแล้ว พอแล้วไปกินกาแฟกันไป ถามจัง ไม่หิว